สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องมาแบม Channel อีกแล้วนะคะ จากที่เราหายไปนานวันนี้เราก็จะมากลับมา cast อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามา cast เกม Roblox เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเป็น map มหาลัยมหารักนะคะ ที่เขาสร้างใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาทัวร์ map กันเลยนะคะ ตอนนี้คนก็เล่นเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกเราก็จะพาไปทัวร์หอพักนะคะ นี่คือหอพักของนักศึกษาเวลาออกแบบกลับมาจากเรียนนะคะ อยากอยู่ห้องไหนก็สามารถกดได้เลยนะคะ สมมุติเอาห้อง หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ถือบัตรขึ้นมา แล้วก็หาห้อง หนึ่งศูนย์ห้า อยู่ไหน เอิ่ม อยู่ทางนี้นะคะ โอเค แล้วก็เอาบัตรเนี่ยไปโดนตรงปุ่มสีแดงๆนะคะ ก็จะปลดล็อกออกให้ แล้วห้องนึงก็จะนอนได้สองคนนะคะ โคมไฟก็จะมีให้กดแล้วนะคะ แต่มันจะนอนแบบหนูไม่ได้นะคะ มันต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะ ข้างๆสีฟ้า มันก็จะมีท่าให้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็กดท่านอนก็จะนอนให้ ถ้าไปกดท่าซ้ำมั่วหมดแล้วเวลาเรายืมก็จะไม่ได้นะคะ ต้องกดทีละท่าแล้วก็เอาออกทีละท่านะคะ มีทั้งท่าเต้นท่าหลายอย่างนะคะ แล้วปุ่มสีม่วงๆนะคะ ก็คือปุ่มแบบเลือกว่าจะเป็นบทบาทอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเป็นนักศึกษาก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปนะคะ อ๋อ เดี๋ยวลืมค่ะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ แต่มาอาจจะแคบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราออกไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปทัวร์อย่างอื่นต่อนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็มาอยู่หอเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูผับกันนะคะ ในผับตอนนี้ไม่มีคนเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่มีคนเลย เพราะว่าคนเขาส่วนมากไปอยู่ในโรงเรียนกันทั้งนั้นเลยนะคะ และตรงนี้ก็คือด้านหน้านะ มีร้านน้ำแข็งใสก็สามารถกดซื้อได้และกดกินได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนก็อย่าลืมผ่านจุดคัดกรองกันนะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมวัดไข้นะคะ เราก็เดินต่อ ก่อนที่เราจะเข้าไปเราก็ต้องดูแอดมินก่อนนะคะว่ามีใครบ้างนี่ค่ะ นี่คือแอดมินทั้งหลายทุกคนเลยนะคะ เราไม่สามารถขึ้นขึ้นไปได้นะคะ แอดมินใส่เสื้อเหมือนเราเลย ใครอยากได้นะคะก็สามารถไปซื้อได้นะคะ อันนี้ก็คือห้องใส่ชุดนะคะ หรือลองชุดของนักศึกษาและชุดอาจารย์นะคะ ก็สามารถเลือกใส่ได้เลยค่ะ ถ้าเลือกใส่ก็กดตรงสีขาวๆตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไม่ใส่นะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องดูตรงนี้กันนะคะ อันนี้คือกองอำนวยการนะคะ ห้องน้ำชายและหญิงค่ะ นี่ห้องน้ำชาย อันนี้คือห้องน้ำหญิงนะคะ สามารถเข้าได้เลยค่ะ ในห้องเรียนที่หนึ่งนะคะ เป็นห้องเรียนอันแรกเลยที่สร้างมา แต่ตอนนี้นะคะ ไม่มีคนเรียนห้องนี้นะคะ เขาเรียนอยู่อีกห้องนึงนะคะ หรือไม่ตอนนี้ไม่รู้เลิกเรียนแล้วยัง ไม่รู้นักเรียนออกไปหมดเลย นี่ค่ะ ห้องสองห้องนี้เลยนะคะ เป็นห้องเรียนใหม่นะคะ เอาไว้เรียน โอเค ห้องนี้ก็ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้แอดมินสร้างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือห้องสมุดนะคะ แล้วก็สามารถมาอ่านหนังสือได้นะคะ ถ้าเลี้ยวไปทางนี้เราก็จะเจอห้องพยาบาลนะคะ โอ้โห คนอยู่ในห้องพยาบาลเยอะมากอะค่ะ โอ้ คนไข้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปห้องตรงอื่นต่อนะคะ ห้องตรงนี้ก็คือห้องประชุมนะคะ ห้องประชุมของหัวหน้า หรือผอ.โรงเรียน เรียกง่ายๆก็คืออธิการบดีนะคะ นี่ห้องของอธิการบดีและอาจารย์ที่เอาประชุมกันนะคะ แล้วอันนี้ก็คือห้องพักอาจารย์นะคะ หรือเรียกสั้นๆก็เป็นห้องพักครูได้ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องของอธิการบดีนะคะ ห้องของผอ.นั่นเอง เดี๋ยวเราไปด้านล่างกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง นี่คือโรงอาหาร นี่คือเซตอาหารเช้าเราก็สามารถซื้อกินได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่สองคือข้าวแกงกะหรี่นะคะ กินได้เหมือนกันนะ ซื้อได้เลย อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ อันนี้เป็นบัวลอยนะคะ อันนี้เป็นมหาชานะคะ เราก็สามารถกดซื้อได้หมดเลยค่ะ จะเอารสไหน เราก็หยิบขึ้นมา แต่เราต้องคลิกทีเดียวแล้วรอให้มันกินก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยคลิกใหม่ ถ้าเราคลิกรัวๆก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เราก็ต้องคลิกทีละครั้งนะคะ นี่คือสนามฟุตบอลนะคะ แต่ไม่ค่อยมีใครมาเล่นเลยยากขึ้นหมดแล้วเนี่ย ก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะแบบนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าเสาธงนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่มาใหม่นั่นก็คือน้ำตกนั่นเองค่ะ แล้วมันก็มีจุดชมวิวบนยอดน้ำตกยอดเขาตรงนู้นนะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปแล้วก็ต้องปีนอีกนานกว่าจะถึงนะคะ เราก็เลยจะไม่พาขึ้นไปดูนะคะ เราให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ นี่คือน้ำตกเราก็สามารถลงไปว่ายได้เลยค่ะ โอเค วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย